สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับผมเอ่อผมพิเชษฐ์ พิณพิฆาตนะครับ จากช่อง YouTube ของพิเชษฐ์ พิณพิฆาตครับ วันนี้ถ่ายวิดีโออยู่ที่เอ่อ ออริกอนนะครับ รัฐเอ่อรัฐออริกอนเมืองพอร์ตพอร์ตแลนด์เนาะ
พอลแลนด์
เออพอร์ตแลนด์สหรัฐอเมริกา วันนี้เจอพี่ชาย นะครับพี่โคดี้นะครับ ติดตามกันมาตั้งแต่โอ้
นานแล้ว <laughs> ติดตาม YouTube อาจารย์มานานแล้วเนี่ย
เออนะครับหลายปีนะครับ วันนั้นไปเล่นเล่นที่เอ่องานแล้วไปเจอพี่โคดี้ คือคือเวลาเจอกันที่เอ่อใน Facebook จะจะจำหน้ากันไม่ค่อยได้ แต่พอพี่เขาทักไปบอกว่าเออจำพี่ได้ไหมเออก็เข้าไปดูใน Facebook ถึงจำได้ว่าเคยคุยกันอยู่ตั้งแต่อยู่เมืองไทย ก็ วิดีโอนี้นะครับแน่นอนครับพี่โคดี้มาหาก็ต้องเอาเครื่องตัว sx เก้าสองศูนย์ นะครับมาลงเสียงมาลงเสียงก็ผมก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพื่อนของพี่โคดี้ก็พี่แจ็ค
พี่แจ็ค
อ่าพี่แจ็คอยู่ที่เอ่อ
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียสั่งตัว sx เก้าสองศูนย์ ไปอีกเครื่องหนึ่ง นะครับ ก็ผมก็จัดการให้แล้วเรียบร้อย <laughs> อ่าทีนี้มาดูกันครับว่าเราลงอะไรไปบ้างครับเนี่ยมาดูครับพี่โคดี้นะครับ ก็จะมีชุดเสียงนะครับ ชุดเสียงชุดใหม่นะครับของตัว sx เก้าสองศูนย์ นะครับ มีอยู่ประมาณอ่าเดี๋ยวนับก่อนนะสิบ ยี่สิบ ถ่ายหน้าจอด้วยก็ได้นะสิบ อ่าสิบอ่ายี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อย ประมาณเกือบสองร้อยเสียง สองร้อยเสียง สองร้อยกว่าเสียง
โอ้ย
ลงอยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นชุดเสียงชุดชุดเต็มนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อพวกจังหวะอ่ามีจังหวะ มีอะไรเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซตการ reset เครื่องแบบสไตล์ของผม แล้วก็ ความสะอาดความเนียน อ่า ของเครื่องดนตรีที่เราจะเอาไปเล่นแล้วก็ต่อออก พี เอ นะครับพี่โคดี้ฟังแล้วใช่ไหมครับเออโอเค
ฟังแล้วฟังแล้ว
<laughs> เป็นไง
อุ้ย ชอบมาก สะอาดมากด้วย
<laughs> นะครับ สะอาดนะครับ ถ้าถ้าเรา balance sound ดีนะครับ มันมันก็ต้อง เราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะเลย อ่ามันมันจะสมบูรณ์ของมันอยู่แล้วเสียงมันก็จะ
ครับ
เสียงมันจะแบบออกมาเคลียร์ ออกมาเนียนนะครับ เดี๋ยวลองมาลองเล่นดูนะครับ อ่าสมมติว่าผมลองดูสักหนึ่งเพลงนะครับ อ่าเอาอะไรดี อ่าเดี๋ยวนะครับเออเราจะเอาเพลง อย่างเงี้ยอ่าสมมติว่าเพลงอย่างนี้แล้วกันว้าเวแล้วกันสมมติว่ากดคอร์ดขึ้นมานะครับ กดคอร์ด C minor เป็นเป็นจังหวะช่วยเล่นนะครับ
อืม
ซาวี ประมาณนี้ครับเออประมาณนี้ นี่ ท่อนจบก็มีนะท่อนจบทำมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ
อืมดีดีดี
ซาวมันจะประมาณนี้นะครับเสียงกลองเสียงกลองผมผมเอาปรับ นะครับมันจะมีมันจะมีไอตัว bass drum ที่มันที่มันเป็นกระเดื่องบ้านผมเรียกกระเดื่องเนาะ bass drum ตัวที่ที่ที่เป็นที่เป็นตัวเหยียบเนี่ยครับเสียงมันจะออกแบบมีมีหนังกลองออกด้วย
อืม โอ้
มันจะดังพุบพุบอ่ามันจะดังพุบพุบ อืมถ้าถ้าเราได้ยินเสียงจากในโทรศัพท์อาจอาจจะได้ยินไม่ไม่ไม่ชัดนะครับแต่ถ้าอยู่ในหน้าเครื่องนี้มันจะแบบโอ้มันมัน
แล้ว มันแตกต่างกัน
มันจะแตกต่างกันนะมันจะพุบพุบมาเลย อ่าเป็นจังหวะบอสโนวานะครับบอสโนวาเพลงนี้นะครับนี่ครับความละเอียดของ ของจังหวะนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็จะมีอีกเยอะนะครับอ่าลงเสียงลงอะไรให้พี่เขาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็พี่เขาต้องการอยากจะให้ เอาจังหวะที่มันเป็น standard แยกมาไว้ให้เพราะว่า สไตล์ของพี่เขาคืออยากจะเล่นเป็นหลายๆเพลง คือเอ่อบางทีบางทีมีคนอื่นมาร้องต่อกันเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยผมก็แยกไว้ให้พี่เขาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เพลงใหม่แล้ว กลองชัดไหม
ชัดชัดดี
กลองชัดไหม ประมาณนี้นะครับ อ่าเสียงกลอง
โอ้ย ชัดและดีด้วย
<laughs> เสียงกลองเสียงเสียงเอ่อจังหวะไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้จังหวะเพลงเพลงพวกหมอลำจังหวะเพลงพวก อ่าเดี๋ยวผมไปดูจังหวะเพลงที่มันเป็นเป็นหมอลำเป็นหมอลำเป็นเพลงพื้นบ้านเรานะครับเป็นเพลงพื้นบ้านเรา
หมอลำ
เสียงเครื่องดนตรีประกอบ มีเสียงพิณด้วยนะ ช่วยเล่นอ่าช่วยเล่น เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นใส่
อ้าว
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นใส่ให้มันเล่นก่อน อันนี้คอร์ด A minor เนาะ
เอ้าเจ็ด <laughs> กองอ่ะ
อ่ะ เนี่ยฮะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยเสียงกลองแต่ละ
โอ้ย
pattern มันจะไม่เหมือนกันเนาะเมื่อกี้เรา intro เข้ามามีเสียงดนตรีประกอบมาอ่าแล้วก็อันนี้ pattern หลัก pattern แรก ธรรมดาก่อนนะ อ่า pattern ที่สอง อ่ามีเสียงกลอง อ่าอันนี้ก็แล้วก็เป็นลาย
เอ้า <laughs>
อ่าเป็นเสียงอ่าเป็นเสียงแซม เดี๋ยวนี้ก่อน กดส่งกลองเอาโทษเออ นี่ประมาณนี้ เออ ก็ ก็ <laughs> ไม่ต้องถ้าเสียงมันถ้ามันเคลียร์อย่างเงี้ยเวลาเราเล่นมันก็จะแบบ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ไม่ต้องไปทำอะไรมันเยอะ แล้วเวลาเราออก พี เอ เสียงกลองมันก็จะออกมาพอดี
มัน จะแบบว่าเป็นชัดชัด
ใช่มันจะชัดมันเสียงกลองมันจะออกมาพอดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่พี่พี่เขาเอาจีจีโน่มาไม่เป็นไรถ่ายต่อเลยถ่ายต่อเลย
เอา อีกมาอีกอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งแล้ว อีกอันหนึ่งแล้วต่อเลย
ถ่ายต่อ สวัสดีครับเอ้า
ศพก็ยังบ่ได้บ่มีคนสดเลยนี่
เอ้าคือเอาตัวเก้าสองศูนย์เหรอ
เออเอาไปเอาคืนก่อนเอาคืนก่อน
อ๋อ โอเคนึกว่าจีโน่ โอเคโอเคเชิญเข้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่าสบายดีสบายดี
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ อ่าสวัสดีสวัสดีเอาคีย์บอร์ดมาให้อาจารย์เพิ่นที่ไหน
ตั้งก่อนตั้งก่อน ตั้งก่อนตั้งก่อน
นี่
เรากำลัง
เลยกับสองศูนย์กันหวะ
กำลัง มีสองอัน
แมนครับ
โอ้วะ
สามอันแล้วเนี่ยสาม
สามอัน
แม่นวะ
สามแล้วเนี่ย
เออเออเออ
โอเค
เออ
เดี๋ยวพี่ โอ้
นี่
ผมนึกว่าจีโน่
บ่ที่ที่โหนบ่เออเทื่อหน้าก่อน
อ่าโอเค พอดีละไอ้มาเบิ้งน้ำกันเลยเอา
บ่บ่เออเออ
เออมาเลยมาเลย
เก้าสองศูนย์เบิ้งน้ำกันเลยครับ
ครับ
นั่นเหรอ
อ่าฮะ จีโน่ปิดประตูหน่อยลูก
พอดีเลย
อ่า นี่สิเป็นจังหวะเมื่อกี้กำลังเห็นไอ้ายแล้วเบิ่งอยู่
เออเออ
เป็นพวกเพลง พวกอิหยังก็ที่พี่อ้ายว่าพวก สาวแหล่สาวหยังมันว่าเออสิเป็นแบบเดียวกันสิเป็นสิเป็นลักษณะคล้ายๆกัน
เออสลัดโอเค
เดี๋ยวผมสิใส่ไปที่ละอย่างให้เบิ่ง
เออ
เสียงกลองครับ
โอ้เนี่ยนี่เนาะ
เสียงกลองครับ อันนี้ snare เราสิเลือกเอาแบบใดก็ได้ครับ
โอ้
อ้ายสิเอา snare เดี๋ยวเด้อ ผมผมสิมักตัวนี้อ่าแม่นแม่นแม่นผมสิมักตัวนี้
แบบในโปรแกรมในโอ้จับโปรแกรมเสร็จเลยเนาะ
ผมสิมักตัวนี้ครับ เลือกเสียงเบสเสียงหยังใส่เอาทีละอันเลย อันนี้ปิดตัด ใส่เสียงแคนเด้อบัดนี้ใส่เสียงแคนผมสิใส่เสียงแคนลงไป อ่าใส่เสียงแคนนะครับ
โอ้แน่นดิแน่นดิก็เราเราเห็นเราเห็นแน่นดิแต่ว่าแต่มันมัน
ดีนะ I know you're gonna like it.
yeah, I like it, yeah. I like the beat, the you know very
<laughs> I know. It's so clean.
yeah, clean clean and uh
Yeah.
got a lot of kick to it you know ครับครับ
ประมาณนี้ครับนี่ท่อนโซโล่ท่อนโซโล่ครับบัดนี้เฮา นะ นะ
เล่นง่ายๆเลย
Yeah. โอ
แหมแล้วแต่เฮาสิแล้วแต่เฮาสิเลือกเอาครับบัดนี้
้ครับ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 
อาจจะผม save ไปเลยครับ
Yeah,
He make it so easy,
yeah,
but not for us.
yeah.
<laughs>
นี่ครับ สาวแหล่พวกเอ่อที่จริงมันมีอีกหลายอยู่ครับ
อืมอืม
เดี๋ยวที่เอาลองลองตัวนี้เบิ่ง เดี๋ยวนะ ต้องเฮ็ด ลืม <laughs> อันนี้อันนี้ยัง
อืม โอ้ครับ
มันจะไปเองครับ
อืม
แต่แต่แต่แล้วเราจะได้ แต่
เออลำยังไงเพลง
ฮอดกอดผู้ยอดรวย
โอ้
อ่า
เออ
โอ้ลูกสาวเรามาลูก
หางเสียง อ่าอันนี้จังหวะที่หนึ่งครับวันนี้เรากลับไปจังหวะที่สองครับ
อืม
ประมาณนี้
โอ้ครับครับครับ
มันสิเข้าเพลงอะครับ ท่อนท่อนลำ
โอ้ สุดยอดแล้ว
อืมประมาณนี้ครับ
อืม
จังหวะก็หลายอยู่
อืมอืม
อืมเดี๋ยวเด้อเพราะว่ามันมันเอ อ่าก็ประมาณนี้เพลงเพลงชีวิตเอ้ยเพลงเพื่อชีวิตเพลงลูกทุ่งเพลง
อืม โอ้ใส่
สตริงอยู่ในนี้เบิดครับ
ใส่ไว้เป็นอะไรเป็น
ใส่ใส่ไว้แล้วผมสิเฮ็ดเป็นโฟลเดอร์ไว้
เป็นเพจเป็นเพจเหรอเป็นเป็นโฟลเดอร์
แม่นผมสิเฮ็ดเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ไว้จั่งซี้ครับเพลงพวก
อืมอืม
เอ่อพวกอิหยัง นี่เพิ่นเรามาได้ยินเสียงจากเครื่องอีหลี
อ๋อ
แม่นครับ
นิ่มนี่เนาะ นิ่มหลาย
ง่ายๆ
หากมีใคร
เสียงนะเสียงดีนะเสียงนะ
คำท่องที่เธอให้เปลี่ยน อย่าไป จากใจ เพราะใจเจ้าทำให้เศร้า ฝากความจริง ฝากไป ขอใจใครคนหนึ่ง คอยคะนึงลำพึงแต่เธอ หากไปดี มีรัก รักเจ้ามันคงแน่นอน หากคอยคอย จากลา น้ำตาคือความ
ดูการเล่นของอาจารย์อยู่อ่ะ
ความจริง เถิดนา ฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอเมื่อหา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจให้เธอลืมครั้งนั้น ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง โอ้ม่วนม่วนม่วน จดจำคำคำนี้
ประมาณนี้ครับ
มันมันนิ่มดีเนาะแบบว่ามันมัน yeah มันได้
<laughs> มันนิ่ม มันสิมันมันสะอาดมัน สะอาด
มันแม่น
You don't have
มัน
เออ
to yeah มัน clean so clean
มันแบบว่า yeah, it's like it make you wanna sing you know
no it it
Yeah.
ใช่ครับ
มันมันแบบว่ามัน
ได้ฟังได้ฟังแล้วมันแบบเฮ็ดให้เราอยาก ร้องอะนะ
Yeah, yeah, yeah. It's not like a, the, the the keyboard.
อยากร้องใส่น่ะ you know yeah
It's not like a, the beat that we have. Like จังหวะที่เรามีอยู่นะมันมันบ่บ่
yeah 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 มันบ่ clear มันมันมันบ่ smooth yeah
บ่ clear แล้วมันบ่ม่วนอะนะ
อ่าอันนี้
อันนี้มัน smooth มัน
จี
เออ
ใส่แบบมันอืม
smooth ครับแม่นมันมันมันสิมันสิพอพอมันทุกอย่างมันมัน
อืม
balance แล้วบัดทีนี้เสียงดนตรีบางเสียงที่เราเฮ็ดไว้เนี่ยมันมันสิชัด
อืม yeah มันเทียมกันเปิด balance เลยร้อยเนาะมัน balance กันเนาะ
อ่ามัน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 สิขึ้นมันสิ balance ขึ้นมาแล้วก็เวลาเราออก
แม่น
พี เอ มันมันสิเอ้ยได้ยินเสียงที่ต้องการที่สิได้
อืม
อืมอันนั่นแหละนั่นแหละ
ได้ยิน แต่ว่าบางบางอันที่อันเห็นเขาเล่นทั่วๆไปบางเทื่อก็มีแต่เสียงกลองกลองดัง
แม่นแม่น
เบสดังจั่งซี้นะ
<laughs> ดังเกิน
มันมัน
เออดัง
ไปมัน
ดังดัง
เกินไป
ไม่ได้แล้วเลย
ทั่วเกินไปแล้ว
เออมัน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 ก็สิเฮ็ดให้เพลงเรามันมันมันก็ขาด
แม่นแหละ โอ
ขาดสีสันไปเพราะว่าเราเล่น
้
one man show เดะ
yeah
อืมก็ถูก
yeah
เราเล่น one man show เราต้องเราก็จำเป็นต้องสิสิได้ยินเสียงดนตรีอีกหลายหลายเสียงที่เราสิ balance กัน
แม่นแม่น แม่น
อ่าประมาณนี้
โอ้ครับแต่ว่าอาจารย์เฮ็ดนี่ว่ามันแต่ละหน่วยเฮ็ดคือกันเลยว่ะเสียบคือกัน
ก็ก็ก็เฮ็ดคือกันครับก็เฮ็ดคือกันก็
จังหวะมันคือกันใส่มัน
จังหวะก็สิประมาณประมาณเดียวกันเพราะว่าเพราะว่าผมสิให้ลูกค้าเบิด
บ่โอ้ อืมแบบ
ผมผมผมสิให้ให้เต็ม
เป็นแพ็กเกจเลยว่าซั่น
อ่าเป็นแพ็กเกจเออแต่ว่าคันผมเฮ็ดเองนี่จั่งจั่งของพี่เพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นสิแบบว่าสไตล์ของเพิ่นเพิ่นก็
อืมๆ
request มาบอกว่าของพี่อยากเล่นของพี่อยากได้ standard ไว้กลุ่มหนึ่ง
อืมๆๆ
อ่าผมก็อ้าวผมก็เฮ็ดไว้ให้
อืมๆ
จั่งซี้เพราะว่าบางบางเทื่อเพิ่นอยากได้แบบเอ๊ะจังหวะนี้คือบางเทื่อมีคนขึ้นมาร้องต่อกันหลายหลายคนเลยเราสิเอาจังหวะนี้ต่อเลยจั่งซี้นะอ่าผมก็สิเฮ็ดแยกไว้ให้เพิ่
อาๆๆๆอ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
นต่างหาก
แม่น
เออเพราะว่า
ส่วนมากอะส่วนมาก
ๆแม่น
เออเพราะว่า re request ต่างกันอ่าจั่งซี้ก็แล้วแต่แต่ว่าก็สิเป็นสไตล์เดียวกันเช่นอันนี้ผมเอาอ่าเสียง
yeah yeah อืม อืมๆ
multipad ไว้ฝั่งนี้เวลาเราเล่นพวกหมอลำพวกหยังจั่งซี้
อืม
เมื่อกี้ผมเฮ็ดให้อ้ายเลาเบิ่งแล้วล่ะอ่าสมมุติว่าผมเล่นหมอลำคือมัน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 จำเป็นมากมากครับพี่เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวนะครับผมสิเฮ็ดให้เบิ่งมันสิเฮ็ดให้เพลงเรามันมีสีสันขึ้นเนี่ยสมมุติว่าผมปกติเราสิเล่นอ่าอ่า
อือๆๆ
A minor
อืม
บัดนี้เราสิใส่เสียงแคนเข้าไปนำจั่งซี้นะครับ
อืม
เวลาเราสิเล่น ใส่เสียงแคนเข้าไป มันสิ มันสิเฮ็ด
อ๋อ
มันสิเฮ็ดให้ดนตรีมัน โอ้ มัน
Yeah, yeah.
มีเสียงแคนในนี้นำ มีเสียงแคนเอ่อ
อืม
ใน นี่
มันจะมีสูตรเหมือนกันเนาะอืมเออ
เราสิผ่อนตัวนี้ก็ได้ เราสิ mix mix เสียงแคนตัวนี้ลงให้เหลือแต่เสียงเบสของตัวนี้
อืม
ดึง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 ยังอยู่
อืมอืม
อันนี้มีมีซอกับแคนของของตัวนี้
อืม
เราเล่น อ่า เพิ่มเสียงแคนตัวนี้ แล้วแต่เรา แล้วแต่เราว่าเราสิเลือกเอา เพราะว่าเราสามารถ balance ได้ทุก ทุกอย่างเลย เวลาเราสิเล่น
อืม
จั่งซี้นะครับ
อืม
อ่า อ่า เฮ็ดให้ดนตรีมัน เห็นบ่
อืมอืม
คอมีเสียงซอเบาๆให้เราแบบเออมันเฮ็ด
แม่นแม่น
โอ้ มันก็
ครับครับครับ
รู้สึกว่ามัน มัน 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 <tsk> มีชีวิต <laughs> อย่างที่บอกแหละครับ
Yeah.
เออ
อืม
อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมสิเฮ็ดไว้ให้ฝั่งนี้นะครับ ก็สิเป็นพวกลูกเล่นต่างต่างหั้นล่ะแล้วแต่เราสิ
อืม
สิเลือกเอา
อืม
อืม จั่งเราสิเล่นเพลงลูกทุ่ง เล่นเพลงลูกทุ่ง อันนี้เปิงมางเนาะ ปกติเพลงนี้อีหลีเนี่ยมันสิมีเปิงมางผมก็เอามาใส่ อ่า บัดนี้ปรับ เลือกเสียงเลือกจังหวะไว้เรียบร้อย ขอกราบขอบคุณที่ได้รับให้เคยได้ยินปะ
เคยยินอยู่เคยยิน
ผมแสนชื่นใจ เนี่ยประมาณนี้ครับน้องสิริ <laughs> มันสิมีความมันสิ
ครับครับ <laughs> สุดยอดเนาะ
I know, right?
มีความนุ่มมันสิมีความนุ่มความละเอียดความอิหยังของเพลงนะครับนี่พวกเอ่อ
โอ้ yeah yeah มีความสุขแม่นแม่น
น่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้อ
เพลงเพลงเพลงดังของผมพวกนี้นะ
<laughs> เพลง พุ่มพวงแม่น
เออ
อ่าครับประมาณนี้เพลงมันหลายอะครับบัดนี้แล้วแต่เราสิเลือก
อืม
เอา
I'm glad he's here, man.
Yeah, I know. I I've been following him for a long time.
Me too. I was thinking of go back to Thailand and go go look for him.
ข้อยติดตามเรา มาแต่โดนเราอยู่ ใกล้พุ่น เบิ่งอยู่ตลอดใน YouTube นะ
เออ เราว่าไปถึงเมืองไทยไปหาไปหาอาจารย์
อืม
แต่วันนี้ไม่ต้องไปแล้ววันนี้ <laughs> อาจารย์มา
<laughs>
อ่าประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวผมขอปิดคลิปอันนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่
เอาวะ
<laughs> โอเคครับก็อ่าอย่าลืมนะครับโอ๊ยเมาเหล้าดีกว่าเนาะ <laughs>
อืม <laughs>
ก็อย่าลืมนะครับผู้ใดที่อ่ากำลังติดตามอยู่นะครับอันนี้เป็นช่อง YouTube ของพิเชษฐ์ พิณพิฆาตนะครับแล้วก็ผู้ใดที่อ่า สนใจเครื่องหรือว่า สนใจจังหวะหรือว่าอย่างต่างๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ นะครับอันนี้ล่ะเฮาก็สิปรึกษากันแบบนักดนตรี อ้ายเลาก็มักดนตรีอันอ้ายเพิ่นก็มาหาว่าหั้นก็เป็นนักดนตรีคือกันสิคุยกันเรื่องดนตรีก่อน ว่ามักแบบใด แล้วถูกใจหรืออิหยังก่อนแล้วเราก็ปรึกษาหารือกันแล้วก็เราเราก็อ่าแบ่งปันกันไปครับอันนี้คือเป็นความอบอุ่นเป็นความเขาเอิ้นว่า ก็เป็นนักดนตรีคือกันนะครับเพราะว่าเราเว้าภาษาเดียวกันมันมันสิเข้าใจกันเออเพราะว่าทุกคนก็ อ่ามาเพื่อเพื่อต้องการที่สิอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดผมก็มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้คือกัน นะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากติดตามช่อง YouTube ของพิเชษฐ์ พิณพิฆาตนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับแล้วก็มีช่องทางใดที่สามารถที่สิติดต่อได้แล้วก็อยากสิได้เครื่องอยากสิได้จังหวะต่างๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเด้อพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมเด้ อ